ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนื่องจากว่าเป็นเรื่องด่วน และก็เป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะท่านผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยล่าสุดในกรมบัญชีกลาง เขาได้แจ้งในเรื่องของการโอนเงินให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ที่ได้รับเงินสนับสนุนในอัตราเดือนละหนึ่งร้อยบาท ในช่วงเดือนเมษายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ในรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับ เขาโอนเงินให้กับเราวันไหนบ้าง แล้วก็ผู้มีสิทธิ์ได้รับ เนี่ยมีผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินตรงนี้มีใครบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตรงหน้าจอให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยนะครับ ในรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ย กรมบัญชีกลางเขาแจ้งเรื่องการจ่ายเงินสงเคราะห์ เพื่อการยังชีพให้กับผู้มีรายได้น้อย ก็คือผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในโครงการ สวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเขาจะ ช่วยเหลือเป็นเงินในอัตราเดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดือนละหนึ่งร้อยบาทเนี่ย เป็นระยะเวลาหกเดือนตั้งแต่เดือนกันยายน ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเวลาหกเดือน เดือนละหนึ่งร้อยบาทก็เป็นเป็นเงินหกร้อยบาทต่อคนสำหรับผู้ที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็ได้รับสิทธิ์ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐ ในล่าสุดเนี้ยนะครับ ทีนี้ การได้รับเงินช่วยเหลือตรงนี้ก็จะแตกต่างกันขึ้นอยู่กับวันเกิดนะครับ สำหรับคนที่เกิดก่อนหนึ่งเกิดก่อนนะครับเกิดก่อนหนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหก ท่านจะได้รับเต็มเลยหกร้อยบาทก็คือตั้งแต่เมษาถึงกันยาหกร้อยบาท คนที่เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเมษายน นะครับ เมื่อกี้นี้เกิดก่อนทีนี้ถ้าเกิดตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบเมษายน สองพันห้าร้อยหก ก็จะได้รับในช่วงเดือนพฤษภาถึงกันยายนห้าร้อยบาท คนที่เกิดระหว่าง หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ก็คือ ในเดือนจะได้รับในเดือนมิถุนายนถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในอัตราสี่ร้อยบาทนะครับ แล้วก็เกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบมิถุนายน ก็จะได้รับ ในเดือน ที่ได้รับสิทธิ์นะครับก็คือกรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามร้อยบาท ส่วนท่านที่เกิดหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม จะได้รับสองเดือนก็คือสิงหาและกันยายนสองร้อยบาท ถ้าเกิดระหว่างหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคม สองพันห้าร้อยหก จะได้รับหนึ่งร้อยบาทนะครับตามหน้าจอที่ผมขึ้นให้ดูนี้เลยนะครับ ทีนี้ตรงนี้เป็นการได้รับเงินว่าใครเกิดช่วงไหนอย่างไรได้รับอัตราเท่าไหร่ทีนี้เรามาดูวันที่เขาจ่ายเงินให้นะครับว่าจ่ายเงินให้วันไหน คนที่ ในเดือนกันยายนนี้เนี่ย ในเดือนกันยายนนี้เขาจ่ายเงินให้กับคนที่เกิดก่อนหนึ่งมกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับ และก็ยืนยันตัวตนภายใน ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาจะโอนเงินให้เลยในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เพราะฉะนั้นคนที่เกิดก่อน หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าสี่ ก็จะโอนเงินให้วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แล้วนะครับ ต่อมา คนที่เกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อย แล้วก็ ยืนยันตัวตนภายใน ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย และก็ผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาจะโอนเงินให้วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาถ้าเกิดระหว่าง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหก แล้วก็ยืนยันตัวตนภายใน ยี่สิบหก สิงหาคม หกหก และผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายใน เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะได้รับเงินเขาจะโอนเงินให้วันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ต่อมา ในเดือนตุลาคม นะครับ วันการโอนเงินให้ในเดือนตุลาคมเนี่ย สำหรับคนที่เกิดก่อน หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก แล้วก็ยืนยันตัวตนภายใน ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายใน สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะโอนเงินให้วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมา ในเดือนพฤศจิกายน นะครับ สำหรับคนที่เกิดก่อน หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ อ่า สองพันห้าร้อยหก เช่นเดียวกันนะครับ ถ้ายืนยันตัวตนภายใน ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายใน หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาจะโอนเงินให้วันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ การโอนเงินในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดก่อน หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหก วันที่ยืนยันตัวตนเนี่ย ถ้ายืนยันตัวตนภายใน ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาแล้วก็ผูกบัญชีภายใน สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาจะโอนเงินให้วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่คือ เกณฑ์การจ่ายเงินช่วยเหลือผู้ที่ ในได้รับสิทธิ์ในโครงการสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาจะช่วยเหลือ อัตราเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเป็นเวลา หก เดือน แต่ว่าก็แตกต่างกันตามช่วงอายุ นะครับ วันโอนเงินก็จะต่างกันไปตามตามที่เราวันเดือนปีเกิดวันเกิดของเรานะครับ แล้วก็การที่เราจะไปยืนยันตัวตนและผูกบัญชีพร้อมเพย์ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารนะครับ สำหรับผู้มีสิทธิ์ที่ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน สามารถไปยืนยันตัวตน ได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา แล้วก็สำหรับผู้ที่ มีสิทธิ์แล้วก็ไม่สามารถไปผูกบัญชีพร้อมเพย์ กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้นะครับ โดยเฉพาะในกรณีของผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ไม่สามารถเปิดบัญชี หรือว่าผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ ท่านสามารถที่จะ แจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นก็ได้นะครับ โดย สามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์ม หนังสือให้ความยินยอมโอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่น ได้ทางเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หรือที่สำนักงานคลังจังหวัด ทุกจังหวัดนะครับ ภายใน สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ยังไม่ได้ไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ก็ไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้รับเงินช่วยเหลือจากโครงการ เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ผู้สูงอายุที่ได้รับเงินช่วยเหลืออัตราเดือนละ หนึ่งร้อย บาท สูงสุดเนี่ยเขาให้ถึง หก เดือนนะครับ หกร้อย บาทตั้งแต่เดือนเมษายนถึง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ